สวัสดีครับ พบกับพวกเราในช่องน้องมากมีครับผม วันนี้เรามาหาน้องกล้วยหอมครับ FC ตามคำเรียกร้องครับช่วงเย็นๆเนาะมาหาน้องกล้วยหอมวันไหนครับนี่ครับมาแล้วครับ FC ตุ๊กตาน้องตายหมดแล้วครับ FC <laughs> ตายหมดแล้วครับไม่มีแล้วเพื่อนน้อง กล้วยหอม นี่ครับ FC หอมหอมหอม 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 ลูกพี่เอาขาตั้งกล้องมาให้นี่ ตั้งไว้เบิ่งหน่อยเอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย หอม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  เป็นนาโนซองแล้ว FC นี่ คือเป็นแนวนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บ่เป็นดิ เนาะ
ของกูเคยเป็น
นี่ครับ <laughs> กล้วยหอมครับผมนี่เป็นน้องช้างน่ารักอีกหนึ่งเชือกครับ FC นี่ครับน้องกล้วยหอมครับผม ครับผมน่ารักมากครับ FC นี่ครับ เกิดเดือนเดียวกันครับ FC ครับเจ้าคุณเพิ่มเนาะ ครับผม หาเล่นกับน้องกันนะครับ FC เล่นกับน้องสักหน่อยครับ เนี่ย ไล่ไก่เร็ว ไล่ไก่เร็ว ใช้ไปใช้แล้วไปใช้แล้ว โอ้ ไอ้กั้นคอกสูงแท้ ใช้มัน
เอาลงตัว
เอา นี่ครับได้กั้นคอกไว้ครับ FC ดูครับเป็นเด็กในคอกครับไม่ใช่เด็กนอกคอกเด้อนี่ <laughs> มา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  เล่นกันหน่อยเร็ว เล่นกันหน่อยเร็วมา มา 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 ไหนของเล่นหนูไหนของเล่นหนู โอ้ โอ้โอ้ มันเห็นบริเวณในกล่อง มันติดใหม่วะ
เห็น
ติดใหม่ปะ
เห็นติดไหม
ยับเข้ามาใช่ไหม เอาบอลบติดใหม่นะ นี่ครับผมกล้วยหอมทักทายหน่อยเร็วจ้าสวยจ้าสวย จ้าสวย จ้าสวยจ้าสวยดีจ้าดีจ้าดีจ้ากัน ดีจ้ากัน นี่ดีจ้ายังไงดีจ้า จ้า จ้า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  ครับผม เริ่มอ้วนแล้วครับ FC ดู ไหนไหนนมน้อยน้อยนมน้อยน้อย นมน้อยหน่อยนมน้อยหน่อย ยกขายก เอามันบ่เสียวขาดีเนี่ยเนาะ
จ้างบริเซียวขา
ยกขายก กล้วยหอมจอมซน มานี่มานี่ มานี่มา ฮะ เอานอนลง มันจะหนีเดี๋ยวนี้มันจะปีนคอกครับ แอบหนีเที่ยวแล้ว เหยียดขา เหยียดขา ดึง จ้ากันมาดูจ้ากันไหนจ้ายังไง ไหนจ้ายังไงโอ้ อันนี้เพื่อน น้อง ไปไหนแล้วฮะเพื่อนหนูไปไหนแล้วลูก มันจะทับกันด้วย ติดกระเป๋า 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 ติดกระเป๋านี่มา อันนี้มา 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 อันนี้มา
ก็ยังโมยกขึ้นสูงนี่กล่องกันไหน
ฮะ
กล่องนี้ต่ำเนี่ย
มันอยู่ตรงไหน ยกอีกก็ได้ตัวหมุนคอมันนะ
แม่น โมโหแล้ว
หมุนนี่ไหม โอ้แม่น นั่นแหละ มันติดอันนั้นเนาะ ได้ปะ ตั้งนานแล้ว มาจับนมมันหน่อย จริง ไปยิง ตีตูดมัน ไหนไหน โอ้หางตรงดีเลยเนาะ หางงามว่ะ
หางงาม
หางน้องผมทอง
แต่หน่อย
เหี่ยวจังหน่อย
เหี่ยวเหี่ยวจังหน่อย
ไปตรวจดิอย่าเล่นรองเท้ามันสกปรก ไม่มีเพื่อนครับ FC เพื่อนน้องเดดสมอลเล่หมดแล้ว จับมัน เอ้ยทำไมมันมอมแมมแท้น้ำไม่อาบนี่ ออกไปไหมครับมามานี่มานี่ มานี่มา มา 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 มันคือผู้ใดวะ ฮะมันคือผู้ใดนี่ฮะ มันคือผู้ใดนี่ฮะ ฮะ ฮะ โอ้โหตามโตนี่เจ็บเติบ อันนี้ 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 มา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 เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเอ้ย เอ้ย เอ้ย จะนวดเขาอยู่นี่วะพี่ อันนวดให้ สะโพกมันเนี่ย
อันนวดเขาให้เป็นตัวนี้วะนี่
ไม่มีแล้ว เบิดแล้ว โอ้ โอ้ไม่มีตุ๊กตาเล่นครับเล่นไม้ครับนี่คือ นี่น้องกล้วยหอมครับ นี่น้องกล้วยหอมครับ โอ้โห ล้มเลยครับ ล้มเลย มานี่มานี่ มานี่มานี่มา มา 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 มาก่อนเลย เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เร็ว
แล้วมันเขียว
มันจะอยู่ไหนท่ามาเบิ่งเบิ่งมัน เบิ่งมันไปมัน ไปมันมานี่ มานี่ เอ๊ะ มันก็กลมไว้กว่านี้ตัว อันนี้อันนี้ นี่นี่นี่ นวดนวดนวด นวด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  นวดนวดนวดเอ้ย ไปไปไป ไปไปไป ตีตูดมัน อู้อู้เตะครับ FC เหลือเตะเตะแล้วมานี่มา มานี่มา มานี่มา นวดนวดนวด เฮ้ยมามามาเร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วมา มาเร็ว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  เออ เออ เออกอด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  กอดกอดกอด กอดกอด
ซ้อนไว้ไล่ส้นตาดิ
เอาเขามาเตะตาแล้วเตะเตะผู้เฒ่า ยกครับยกครับ โอ้มันคือแห้งหลายเลยฮะ แห้งหลายเลยฮะ ขี่มันกดมันกดมันไว้กดมันไว้กดมันไว้เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ย โอ้ลมเลย โอ้ยังไม่ยอมเลย ยังไม่ยอมครับ มา เอานี่มานี่ มานี่ เราเป็นวัวกระทิงเลยครับไอ้ยา เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้ว เหนื่อยแล้วครับ เหนื่อยแล้วครับ มา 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 มาอย่าติอย่าติอย่าติติ นี่ครับวันนี้ มา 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 มามาแหงมา แหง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  แหงแหง แหงแหง เหนื่อยแล้วแหงเลย เหนื่อยแล้วลูกเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วโอ้มันเหนื่อยพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว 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 พอแล้ว พอแล้ว นี่มา มา มา มาแหงมา แหงมา มาแหงมา มา มานี่มานี่ มานี่ มานี่ มา มา ถ้ามันเล็บขาวจังเลยพี่เนาะ
อืม
เล็บขาวเพื่อเลยเนาะ
เดี๋ยวขาวแล้วมันดี
ยกขายก ขายกยกเอ้ย ยกขายก ยกเอ้ย มามา มา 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 เอ้ย เอ้ยเอ้ย มานี่มานี่พอแล้วพอแล้ว มาเร็ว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  ดูไปใส่หัน ฮะไปใส่หัน ครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม ในคลิปนี้ต้องขอบคุณครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณ FC ทุกท่านเด้อครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ